ท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันมนพร เจริญศรีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครพนมพรรคเพื่อไทยค่ะวันนี้ดิฉันมีเรื่องที่จะหารือต่อท่านประธานจำนวนสองเรื่องค่ะเรื่องแรกดิฉันได้รับคำร้องจากพี่น้องราษฎรอำเภอโพนสวรรค์ซึ่งมีพื้นที่ทั้งหมด เก้าสิบ หมู่บ้านว่าขณะนี้ยังไม่ได้รับการจัดสรรเงินงบประมาณโครงการ เอส เอ็ม แอล ลงไปที่ได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขณะนี้ในจำนวน เก้าสิบ หมู่บ้านได้รับการจัดสรรเพียง สิบห้า หมู่บ้านยังไม่ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ มันหมายความถึง ยี่สิบเจ็ด หมู่บ้านขณะนี้พี่น้องประชาชนที่ได้อนุมัติโครงการมีความจำเป็นที่จะต้องใช้เงินเหล่านั้นนำไปซื้อปุ๋ยในการที่จะใส่นาข้าวปรากฏว่าขณะนี้นาข้าวได้เติบโตขึ้นมาฉันอยากจะเรียนถามท่านผู้เกี่ยวข้องว่าเมื่อไหร่ที่จะได้รับเงินงบประมาณ เอส เอ็ม แอล ลงไปให้ครบทุกหมู่บ้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มซึ่งดิฉันต้องขอชื่นชมพระท่านนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะคะที่ได้เล็งเห็นความสำคัญของการใช้เงินงบประมาณแผ่นดินเพราะตั้งแต่อดีตที่ผ่านมาเงินงบประมาณแผ่นดินที่พี่น้องประชาชนชาวชนบทได้พูดถึงว่างบประมาณแผ่นดินของประเทศไทยเปรียบเสมือนแท่งไอติมกว่าจะออกจากกระทรวงกรมกองคนนั้นดูดคนนี้ดูดพอตกถึงพี่น้องประชาชนเหลือแต่ไม้ไอติมแต่วันนี้พี่น้องชาวชนบทได้รับไม้ไอติมเต็มๆก็ขอให้เร่งรัดให้จัดสรรเงิน เอส เอ็ม แอล เหล่านี้ลงไปถึงพี่น้องประชาชนให้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มในเรื่องที่สองค่ะพี่น้องราษฎรบ้านนาซอตำบลโพนจานมีความจำเป็นและก็เดือดร้อนในเรื่องของการใช้เส้นทางดังกล่าวขณะนี้ถนนเป็นหลุมมากจนกระทั่งรถกระบะหรือว่ารถเก๋งนะคะไม่สามารถใช้สัญจรเส้นทางนี้ดังกล่าวเมื่อเช้าดิฉันได้ประสานกรมทางหลวงชนบททางหลวงชนบทจังหวัดนครพนมให้จัดการให้เอาหินคลุกลงไปแก้ปัญหาให้พื้นที่ ให้ถนนเส้นทางดังกล่าวให้พี่น้องประชาชนก่อนฉันจึงกราบเรียนท่านประธาน ผ่านไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เร่งรัดแก้ไขปัญหาดังกล่าวต่อไปด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ท่านจักรวาล